จับเด็กสมาธิสั้นอย่างน้องมาเวลให้มานั่งเรียนศิลปะ1ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะยอมเรียนครบ1ชั่วโมงหรือเปล่าคลาสนี้เป็นคลาสเรียนศิลปะแบบ private ที่น้องมาเวลลองมาทดลองเรียนเป็นครั้งแรก เพราะตอนนี้ที่ Club Talent ที่มิลาเรียนเต้นกำลังจะเปิดคลาสเรียนศิลปะทั้งแบบกลุ่มและแบบ private ต่อไปเวลาน้องมาเวลมารอมิลาเรียนเต้น ก็สามารถมาเข้าคลาสศิลปะสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองคลาสนี้น้องมาเวลเรียนวาดภาพธรรมชาติด้วยสีเทียน โดยมีครูคอย guideline และคอยให้คำแนะนำตลอดคลาสการเรียนศิลปะก็มีประโยชน์มากมาย ช่วยฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก ฝึกสมาธิให้เด็กๆตั้งใจจดจ่อกับสิ่งที่ทำแถมยังช่วยให้เด็กๆห่างจากจอ iPad ได้เป็นชั่วโมง เวลาเรียนน้องมาเวลอาจจะตั้งใจบ้างเล่นบ้าง แต่การเรียนศิลปะเป็นอะไรที่เปิดกว้างจินตนาการ สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ตามใจชอบ ตอนนี้การลง background ภาพธรรมชาติด้านหลังก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่การตกแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ เช่นการวาดภูเขาและต้นไม้เพิ่มเข้าไป เพื่อให้ภาพธรรมชาติสมบูรณ์มากขึ้น ตอนนี้ผลงานศิลปะของน้องมาเวลชิ้นนี้ก็คือทำมาถึงครึ่งทางแล้ว แต่พอวาดภูเขาเสร็จน้องมาเวลก็บอกว่าเมื่อยมือ อยากให้ครูช่วยมาตกแต่งชิ้นงานให้ดูสวยมากขึ้น เพื่อเป็น guideline ให้น้องมาเวลมีไอเดียในการทำครั้งต่อไป ผลงานภาพศิลปะวิวธรรมชาติชิ้นนี้ ก็เป็นการทำร่วมกันระหว่างครูกับน้องมาเวลนะคะ ช่วงท้ายคลาสของการเรียนศิลปะน้องมาเวลก็มาช่วยแรเงาสีภาพให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นสำหรับคลาสศิลปะคลาสหน้า เดี๋ยวจะลองใช้สีแบบอื่นมาสร้างสรรค์ผลงานให้ทุกคนดูกันนะคะ